เรามาต่อที่แบบฝึกหัด 2.7 นะครับยังอยู่ในเรื่องของการคูณทศนิยมอยู่ถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มเลยนะครับขั้นแรกนะครับให้เด็กๆนะครับแปลงทศนิยมนะครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนมาดูนะครับเริ่มต้นนะครับ 0.6 นะครับ 0.6 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับเวลาเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็คืออะไรครับได้เป็นเท่าไหร่ 0.6 ก็เปลี่ยนเป็น 1 ตำแหน่งก็เป็นส่วนแล้วครับส่วน 10 ใช่ไหมลูกก็ได้เป็น 6 ส่วน 10 ใช่ไหมครับคูณกับ 3.1 3.1 ก็เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับก็ได้เป็นถ้าเราแปลงเป็นส่วนก็ได้เป็น31ส่วน10นะครับวิธีการนะครับการคูณเศษส่วนง่ายๆนำตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวส่วนคูณตัวส่วนเศษคูณเศษด้านบนก่อน6คูณ31ได้เท่าไหร่ไปตั้งทดกันนะครับมาเลย ด้วยความว่องไวนะครับ6คูณ1เป็น6นะครับ6คูณ3เป็น18ได้เป็น186นะครับได้เป็น186ส่วนตัวส่วนคูณตัวส่วนลูก10คูณ10เป็นเท่าไหร่10คูณ10เป็น1อะไรลูก10คูณ10เป็น100แสดงว่าได้เป็น186ส่วน100 186ส่วน100เราสามารถแปลงกลับเป็นทศนิยมได้เลยใช่ไหมเพราะตัวส่วนเป็น100เราสามารถแปลงกลับเป็นทศนิยมได้กี่ตำแหน่งลูกถ้าส่วน100จะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งดังนั้นคำตอบของเราก็ได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ลูกได้เป็นเท่ากับ186ส่วน100ก็เป็น186นับ2ครั้ง1 2และใส่จุดแสดงว่าข้อนี้ผลคูณเท่ากับ 1.86 นั่นเองเรียบร้อยแล้วตอนที่ข้อ2เลย 8.5 คูณ 0.9 นะครับไม่รอช้าเริ่มต้นนะลูก 8.5 นะครับเป็นทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมครับดังนั้นเราก็แปลงร่างมาเป็นอะไรครับเศษส่วนก็คือถ้า1ตำแหน่งก็เป็นส่วน10ใช่ไหมลูกก็แปลงร่างเป็น85ส่วน10ถูกไหมครับส่วน 0.9 นะครับถ้าเราแปลงร่างนะครับ 0.9 ก็เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเช่นเดียวกันก็แปลงร่างเป็นเศษส่วนก็คือ9ส่วน10เหมือนเดิมครับ การคูณเศษส่วนนะลูกนำตัวเศษคูณตัวเศษลูกเอา85คูณ9นะครับอันนี้ใช้กระดาษทดนะลูก9 5 45ใส่5ทด4นะครับ9 8 72นะครับ72ทดอีก4ก็เป็น76นะครับก็เป็น765นี่นะครับเป็น765ส่วนตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ10คูณ10ก็ได้เป็น1อะไรครับ100ซึ่ง765ส่วน100อะลูก มันจะได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูกถ้าเราเป็นกลับเป็นทศนิยมส่วน100มันจะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมลูกใส่ยังไงละ2ตำแหน่ง นับ2ครั้งครับนับจากด้านหลังมา2ครั้งลูกและใส่จุด1 2และใส่จุดดังนั้นคำตอบก็คือผลคูณคือ 7.65 นะครับ ที่ข้อ3เลยนะครับ 1.37 คูณ 0.5 นะครับวิธีการทำนะลูกเหมือนเดิมครับ 1.37 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งถ้าเราเปลี่ยนก็จะเป็นส่วน1อะไรครับเปลี่ยนเป็นส่วนจะได้เป็นส่วน100ใช่ไหมครับ แปลงเลยก็เป็น137ส่วน100นะครับคูณอยู่กับใครครับคูณอยู่กับ 0.5 ซึ่ง 0.5 เนี่ยมันเป็นทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมครับถ้า1ตำแหน่งก็เป็นส่วน10ก็เป็น5ส่วน10นั่นเองวิธีการคูณเศษส่วนนะลูกนำตัวเศษคูณตัวเศษและนำตัวส่วนคูณตัวส่วนนะลูกเศษคูณเศษครับหนูมาทดเลย137คูณ5หากระดาษทดนะลูก ดูนะครับ5 7 7คูณ5เป็นเท่าไหร่ครับ 5คูณ7หรือ7คูณ5เหมือนกันเนาะเป็น35ใช่ไหม7 5 3 5ใส่5ทด3นะครับ5คูณ3เท่าไหร่ลูก5 1 5 2 10 5 3 15นะครับ15ทดอีก3ก็เป็น18นะครับก็ใส่8ทด1ต่อไป5คูณ1เป็น5ทด1ก็เป็น6ได้เป็น685ส่วนด้านล่างลูก100คูณ10ไม่ยากครับ นะครับหนูดู100คูณ10 100คูณ10ก็เหมือนเติม0นะเอา0มาต่อท้ายอีกตัวหนึ่งก็เป็น1อะไรครับเป็น 1,000 นั่นเอง แสดงว่าถ้าตัวส่วนเป็น 1,000นะลูกเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น 1,000 เราสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เลยถูกไหมครับแต่ต้องได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูกถ้าส่วน 1,000 เป็นทศนิยม3ตำแหน่งดังนั้นหนูนับง่ายๆ3ตำแหน่งลูกมานับพร้อมกันนะลูกนับจากด้านหลังมาด้านหน้าลูก1 2 3และใส่จุดเรียบร้อยเติม0ด้านหน้าดังนั้นผลคูณข้อนี้ก็ตอบว่า 0.685 นั่นเอง มาต่อที่ข้อ4นะครับ 5.14 คูณ 2.6 นะครับเหมือนเดิมครับเริ่มต้นแปลงทศนิยมอยู่รูปเศษส่วนก่อนนะครับ 5.14 ก็เป็น514 2ตำแหน่งใช่ไหมลูกก็ส่วน1อะไรครับส่วน100นะครับ คูณอยู่กับ 2.6 นะครับ 2.6 ก็เป็นทศนิยม1ตำแหน่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็คือ26ส่วน10นั่นเองนะครับการคูณเศษส่วนเหมือนเดิมลูกนำตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวส่วนคูณตัวส่วนนะเศษคูณเศษก่อน514คูณ26นะครับ ดูนะครับ ครูเปาคูณหลักหน่วยก่อนนะ6 4 24ใส่4ทด2 6คูณ1เป็น6ทด2เป็น8นะครับ6คูณ5เป็น30หลังจากคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วนะครับไปคูณหลัก10เติมค่าประจำหลัก10ก่อนนะครับก็คือเลข0 1ตัวนะครับ2คูณ4เป็น8นะครับเริ่มคูณเลย2คูณ1เป็น2และ2คูณ5เป็น10นะครับแล้วหนูก็จับมาบวกกันนะครับได้เท่าไหร่ ดูนะครับ เริ่มบวกจากหน่วยมาเลยนะครับ4บวก0เป็น4นะครับ8บวก8เป็นเท่าไหร่ลูก8บวก8เป็น16นะครับก็ใส่6ทด1นะครับ0บวก2เป็น2ทด1เป็น3นะครับ3บวก0เป็น3แล้วก็เป็น1นะครับดังนั้นเราได้ผลคูณของตัวเศษคูณตัวเศษได้เป็น 13,364 นะครับ ส่วนนะครับตัวส่วนคูณตัวส่วนลูก100คูณ10หนูเอา0น่ะมาเติมกันได้เลยนะเนี่ย100คูณ10ง่ายๆเลยหนูเอา0มาเติมได้เลยก็เป็น1อะไรครับเป็น 1,000 แค่นั้นเองลูกแสดงว่าถ้าเกิดส่วน 1,000 เนี่ยถ้าเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นส่วน 1,000 เนี่ยเราสามารถแปลงเป็นทศนิยมได้ถูกไหมครับและเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูกส่วน 1,000 ถ้าส่วน 1,000 ก็เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับเขียนยังไง3ตำแหน่งลูกหนูดูนะ1 3 3 6 4นับ3ครั้งลูก1 2 3และใส่จุดดังนั้นคำตอบของผลคูณก็คือ 13.364 นั่นเองเรียบร้อยครับมาต่อที่ข้อ5เลยนะครับ 0.62 คูณ 0.7 นะครับเริ่มต้นนะครับ เป็นทศนิยม 0.62 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเราแปลงเป็นส่วนเลยลูกก็เป็น62ส่วนเลยครับ2ตำแหน่งก็ส่วน100ถูกไหมครับคูณ 0.7 ลูก 0.7 เป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับก็คือส่วน10ใช่ไหมลูกก็เป็นแปลงเป็นส่วนคือ7ส่วน10นะครับขั้นต่อไปนะครับ พอเป็นเศษส่วนคูณเศษส่วนหนูก็นำตัวเศษคูณตัวเศษลูก62คูณ7นะครับดูนะครับ7 1 7 7 2 14ก็ใส่4ทด1นะครับ7คูณ6ครับ7 5 3 5 7 6 42ทด1ก็เป็น43แสดงว่าผลคูณของเศษคูณเศษเราได้เป็น434นะครับต่อไปตัวส่วนคูณตัวส่วนลูกเห็นไหมครับ100คูณ10ลูก100คูณ10ก็ไม่ต้องไปตั้งคูณอะไรลูกหนูแค่เอา0เลข10เนี่ยมาเติม1ตัวจาก100เติม0อีก1ตัวก็กลายเป็น1อะไรครับ 1,000 นั่นเองถูกไหมครับซึ่งตัวส่วนเป็น 1,000 เด็กๆสามารถแปลงเป็นทศนิยมได้เลยจริงไหมครับถูกป่ะลูกส่วน 1,000 และเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก 1,000 เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับเขียนยังไง3ตำแหน่งนับจากด้านหลังมา3ครั้งครับ1 2 3และใส่จุดนะครับดังนั้นข้อนี้ผลคูณก็ตอบว่าได้คำตอบของผลคูณเป็น 0.434 นั่นเองมาต่อที่ข้อสุดท้ายนะครับของแบบฝึกหัด 2.7 นะครับ 1.5 คูณ 0.04 นะครับเริ่มต้นนะครับวิธีการทำเหมือนเดิมครับแปลงเศษส่วนให้อยู่ในรูปแปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อนนะครับ 1.5 เป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับถ้าเราแปลงก็เป็นส่วนแล้วครับส่วน10ก็เป็น15ส่วน10นะครับคูณ 0.04 นะครับเป็นทศนิยม2ตำแหน่งถ้าเราแปลงก็คือส่วน100ก็ได้เป็น4ส่วน100นะครับการคูณกันนะครับก็คือเอาตัวเศษคูณตัวเศษ15คูณ4นะครับนี่นะครับ5 4 20 4 0ทด2 4คูณ1เป็น4ทด2เป็น6นะครับได้เป็น60นะครับส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย10คูณอะไรครับ10คูณ100ก็ได้เป็น1อะไรครับได้เป็น 1,000 ถูกไหมครับได้เป็น 1,000 ถ้าตัวส่วนเป็น 1,000 นะครับเด็กๆแสดงว่าต้องแปลงกลับเป็นทศนิยมก็คือได้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหมลูกนับยังไงลูก1 2 3และใส่จุดและเติม0เติม0แสดงว่าต้องได้เป็น3ตำแหน่งดังนั้นคำตอบของเราก็ได้เป็น 0.060 นั่นเองหรือ0ด้านหลังสุดจะเติมไหมไม่เติมได้ไหมได้นะครับหรือคำตอบมาได้2คำตอบหนูจะตอบว่าเป็น 0.06 ได้เท่ากันไหมครับได้ค่าเท่ากันไหมลูกได้ค่าเท่าอะไรเท่ากันเพราะว่า0ด้านหลังจุดทศนิยมสามารถตัดทิ้งได้ได้คำตอบเท่ากันและแต่เราจะตอบนะครับตอบตัวไหนก็ได้โอเคนะครับ
หลังดูจบแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปการสอนดีๆ ในช่อง KRUPAOMATH Channel วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย